สวัสดีครับทุกคนฮะ วันนี้นะครับเรามีเทคนิคจะมาแชร์กันนะครับของเกม Biohazard สอง ในเวอร์ชันของ Dual Shock นะฮะ เกมนี้ตั้งแต่ปี เก้าแปด นะฮะ ปัจจุบันปี สองพันยี่สิบสี่ ซึ่งผ่านมา ยี่สิบ กว่าปีแล้ว ตัวผมเองก็เพิ่งจะรู้สูตรนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวเริ่มเกมกันเลยนะฮะ เริ่มตั้งแต่แรกก็ใช้ได้เลยนะครับ คือเพิ่ง คุยกับรุ่นน้อง รุ่นน้องก็ตั้งแต่สมัยมัธยมเนี่ยแหละ มันมาบอกว่า เฮ้ยพี่ มีสูตรรู้หรือเปล่าอะไรเงี้ย สมัยนั้นคือเราก็ใช้แต่ Action Replay ซะส่วนใหญ่ไงนะฮะ พอมันมาบอก เอ้า มีแบบนี้ด้วยเหรอ ก็เพิ่งรู้นะฮะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันครับ สูตรที่ว่าคือสูตรอะไร เดี๋ยวมาดูกัน แล้วก็ใช้ได้ตั้งแต่เริ่มเกมเลยนะครับ นี่ฮะ เริ่มเกม ลีออนก็จะมีปืนพกใช่ไหมโอเค ทีนี้นะครับ เรากด เรากดออกมา กด select นะฮะ เข้ามา option แล้วก็ key นี่ฮะ เข้ามาที่หน้าจอนี้ให้เรากด อาร์ หนึ่ง ค้างไว้นะครับ กด อาร์ หนึ่ง ค้างไว้ แล้วก็กดสี่เหลี่ยมนะครับ สี่เหลี่ยมประมาณ สิบ ครั้ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ พอเรากดปุ๊บได้ยินเสียงตืดใช่ไหมเมื่อกี้ อักษรสีแดงขึ้น มันคือสูตร กระสุนไม่มีหมดครับผม <laughs> แล้วก็กดออกมา อ่า มาดูปืนกัน นี่ครับ กระสุนไม่มีวันหมดขึ้นมาแล้ว คือ เฮ้ย มันมีสูตรนี้ตั้งแต่ ตั้งแต่นั้นเลยเหรอ ไอเราก็เพิ่ง เพิ่งรู้จริงๆนะ เนี่ย เออ สมัยนั้นเล่นแต่ Action Replay จริงๆแหละนะครับ โอเคเนี่ย เราก็ยิงเรื่อยๆเลย ไม่มีวันหมดนะฮะ เออ แม่งเอ้ย <laughs> โอ้โห ใครเป็นคนรู้สูตรนี้วะเนี่ย สมัยนั้นผมก็ดูพวกหนังสือเกมแม็กนะ เออ หนังสือเกมแม็กเมกา ไม่เห็น ไม่เห็นเจอสูตรนี้เลยนะ โอ้โห สมัยนั้นอินเทอร์เน็ตเข้ายังวะ เข้าแล้วดิ เออ เข้าแล้ว เข้าแล้ว ปีเก้าแปด ปีเก้าแปดก็เริ่ม Windows เก้าแปด ก็เริ่มเล่นกันแล้วนะฮะ สมัยนั้น <laughs> เนี่ย แต่ว่าต้อง อ่า สูตรนี้ใช้ได้เฉพาะเวอร์ชัน Dual Shock เท่านั้นนะฮะ แล้วก็มากดในเกมนะครับ ตอน title ด้านนอกเกมยังกดไม่ได้นะฮะ เนี่ย กระสุนไม่มีวันหมด ใช้ตั้งแต่เริ่มเกมนะฮะ ก็ต้องยกเครดิตให้รุ่นน้องไปเลย <laughs> โอเค ส่วนคลิปนี้นะครับ ก็ขอจบลงเท่านี้ก็แล้วกันนะ ก็ใครที่อยากจะรื้อฟื้นหยิบมาเล่นก็ลองดูนะฮะ นี่ฮะ ใช้สูตรกัน <laughs> โอเค แล้วเจอกันครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย